การโปรโมทสินค้าฟรีบน Shopee นะครับทำได้ฟรี สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ครั้งนะครับ
ทำได้ตามแบบนี้นะฮะมาที่ร้านของเรานะครับ มาที่ตัวสินค้าของฉันนะครับ ที่เรา เอ่อมีอยู่นะครับ แล้วก็ตรง สาม จุดตรงนี้นะครับ กดเลือกคำว่าโปรโมทอย่างนี้นะครับ ก็ สินค้านี้ก็จะถูกนำไปโปรโมทเหมือนกับการยิงโฆษณานะครับ แต่เป็นการทำได้ฟรีนะครับที่ Shopee นะครับ ซึ่งสามารถทำได้พร้อมกันตอนนี้คือ ห้า สินค้านะครับ พอเราจะมีสินค้าที่สองเราก็กดบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ เลือกสินค้าที่เราอยากจะโปรโมทนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่ สี่ รายการที่ห้า แบบนี้นะครับ กดโปรโมทนะครับ อ่า ก็จะถูกนำไป โปรโมทในแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับ
พอครบ สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาทำการโปรโมทใหม่ได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านค้าที่เริ่มต้นใหม่นะครับ อาจจะใช้วิธีนี้ช่วยทำให้สินค้าของคุณคนเห็นมากขึ้นได้เลยนะครับ